สวัสดีคร
สวัสดีครับ 안 녕하세 요 เพลงนี้
ับ 안녕하세 요
SCIENTIST นะครับผมเป็น full album ครั้งที่ 3 แล้วของ TWICE
อืม
Yeah. 왜 자꾸 날 연구해 아인슈타인도 아니 고
อ๋อนี่ของไอน์สไตน์
왜 그렇게 각을 재
อะไรอ
อ๋อจองยอน
도 아 니고 밀고 당기는 게 내 스타일은 또 아니고
ะ
โหลีน่าสวยมาก
알 아보다 말 거면 눈에 펄펄 남아 좀 제발
อุ้ย
넌 생각이 많아 문제야 문제 머릿속만 들여다보면 뭐해
โอ
걱정 시간에 땀낼 시 간에
้ สวยมากเลยอ่ะ
Better make a move. Love ain't no science, don't need no license. 머릿속
ว้าย
minus.
อู้
Don't try to be a genius, why
ผมยาวแล้ว
맘 이 가는 대로 맘이 시킨 대로 What you waiting for?
โอ้โหจ้ะ
그래 뭘 알아냈어 그동안 나의
สวยมาก
다음 그 모양
ว้าว
อ้าวโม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 
Next class
robot ก็มาจ้ะ
맨날 연구해봤자 이런 식이
นี่นางร้องเยอะมาก
누가 이런 거 껴도
อู้อันนี้สวย
อุ้ย
맘은 못
เลิศอ่ะ
넌 생각이 많아
โอ้ย
머릿속만 들여다보면 뭐해 걱정 시간에
อุ้ย
땀낼 시간에 Better make a move.
โอ
ว้า
้
ว
No license 머릿속 메고 고민할수록 minus
โอ้ยสวยมาก
Genius
อ้าวอ้าว
맘이 가는 대로
โห
맘이 시킨 대로
อืม
โห
What you waiting
ว้าว
อุ้ย
for? You got a crush on me. You gotta fall for me.
โอ้
사랑 같아서 이론이 무슨 소용 있어 useless.
ว้าวว้าว
이런 발사간 genius
ว้าวไอน์สไตน์
보다 불같이 curious Frankenstein
ฟังเต้น
ไมก
돌 진해 서
<laughs>
สไตล์
틴데 멋지네 거침없게 락카를 crush on me.
เยอะ
답이 없어 재미 있는 걸 너
อืม
จะฟาดละ
왜 몰 라 답을 몰라 설 레였던 걸 너 왜 몰라
ว้าว เลิศ
กระบอกน่ารักเวอร์
빠진 것 처럼 사랑하자
อ้าว
ว้าว
바보 된 것처럼 Love ain't no science, need no license. 연구해 about me, about me 충분히 you know about
อืม
เพลงอินเตอร์อยู่แล้วเนี่ย
me.
มากเออนางแบบ
เออ
Need no license.
เลิศอ่ะ
What you waiting for?
เอออืม
Love ain't no science, need no
อ่า ทวนเข็ม
license. 머릿속 메고 고민할수록 minus. Don't try to be a
อืม
Why so serious? 맘이 가는 대로
เอ้า
맘이 시킨 대 로 What you waiting for?
น้อง อุ้ย
เอออุ้ยไฮไลท์
อุ้ย
อุ้ย
costume เลิศ
เป็นอาจารย์เหรอคือว่าแบบนักวิทยาศาสตร์
เออแบบ จริง
อืม หลายลุคมากเลยเนาะ
อุ้ยเขย่าขา <laughs> ขำจองยอเมื่อกี้ร้องไห้
อ่า หืม
อุ้ย
อ๋อคือสร้างเหล่า TWICE มาเรียนรู้ทฤษฎี
อืม
TWICE อย่างเงี้ยเหรอ
เพลงอินเตอร์มากอย่างที่เธอพูดเลยไม่เหมือนไปฟังเพลง TWICE เลยกำลังอึ้งอยู่ว่า TWICE มาแนวนี้ว่ะจะแบบ
มีความรู้สึกว่าเพลงนี้อินเตอร์กว่า The Feel อีกอะ
ช้า
The Feel ยังมีความเป็น
จริง
K-pop แต่ว่าอันนี้คือมีความเป็นแบบเพลงแบบ
อ่า
feel แบบ Taylor นิดนึงอะ
อืมอืมอืม
feel Taylor Swift อะเออ
เออใช่ใช่
แล้วก็แบบเนื้อเพลงอะไรมันแบบเป็นวิทยาศาสตร์มากอะ
เออ
แล้วมันมาผูกกับความรักอะไรประมาณเนี้ยแบบ
อืม
คือแบบเฮ้ยคิดได้ไงวะ
อืม
คือเหมือนในเพลงมัน feel ประมาณว่าแบบว่าไม่ต้องมีเหตุผล
ใช
บ้าก็ได้แบบให้มันหลวมเหมือนกับตะปูที่อยู่บนหัวของแบบ
่
อืม
แฟรงเกนสไต
แฟรงเกนสไตน์สำหรับฉันฉันว่าฉันยังไม่คลิกกับเพลงนี้เท่าไหร่นะ
น์ อืมอืมแต่
ฉันสำหรับฉันฉันรู้สึกว่าเพลงนี้แบบมัน
ชอบแต่มันหน่วยยังไม่สุดอ่ะ
แบบความรู้สึกนะ
ฟังครั้งแรกก็ยัง
ฉันรู้สึกว่าฉันชอบเพลงแบบแนว feel แบบ Alcohol Free The Feel อะไรเงี้ยน่ารักน่ารักหรือแบบ Red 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 Right มันแบบเออ
ชอบลุคทวายที่เป็นแบบสาวหวานแล้วก็แบบแอบแซบใช่ไหมอ๋อ
ใช่แต่ไม่ใช่ว่าเพลงนี้ไม่ดีนะก็คือก็ชอบแต่ว่า feel แบบถ้าถามว่าแบบว่าคลิกกับฉันไหมเพลงนี้อาจไม่ได้คลิกกับฉันมาก
อืม
อืมอืมอืม
ขนาดนั้น SCIENTIST อะไรเงี้ยเผลอๆวันนี้ไม่ชอบแต่แบบพรุ่งนี้อาจจะเต้นได้ก็ได้
เออ
<laughs> เขาจะแบบว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่พรุ่งนี้หรอก
ฉันว่าชัวร์
ชั่วโมงต่อไป
ฉันว่าอีก 2-3 ชั่วโมงก็มา
อ่ะพี่กิมชอบใช่ไหมเป็นทำไมถึงชอบ
ชอบที่ดูโตขึ้น
อ๋อเฮ้ยแต่ว่าพี่ว่าอัลบั้มเนี้ยเขาดูเด็กลงนะใน
เออ
อ่ะ
ความคิดพี่
อ๋อก็มีความแบบหัวใจเป็นแบบ
อ่า
อืม
ผสมผสานระหว่างหัวใจกับคำวิทยาศาสตร์ไงในคำถาม
กับวิทยาศาสตร์ ใช่
Yeah.
อ๋อมันเป็นท่านี้
ใช่ถ้า
แล้ว
นี่แล้วค่อยแบบค่อยๆมารวมกันเป็นหัวใจ
yeah แต่เปิดสวยเปิดสวยอยู่เปิดสวยอยู่
จริตจักร้านนะแม่
자 꾸 날 연구해 아인슈타인도 아니고 왜 그렇게 각을 재 사인 코사인도
เออ อ๋อไซคอสเคยท่องปะไซ
อ๋อไซคอส
สายคอแทน
คอสแทนสาม
ข้ามฉาก อะไรวะ
ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด
อย่าข้ามชิด
ชิด
อืม
ไซคอสแทนข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดหนึ่งสองสามส่วนสองส่วนสองส่วนสอง
ใช่ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด
อ๋อ
โอ้ยลืมแล้วนะ
หรือสามหรือสามหรือสี่
โอ้ย
ฉันได้แค่ไซคอสแทนข้ามฉากนะ
ใช่ ใช่ปะเออต้องท่องอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ
แล้วเราสอบก็ไม่ได้นะ
นี่แต่ว่าพี่ไม่ได้ท่องอย่างนั้นนะมันจะต้องยกนิ้วขึ้นมา0 30 45 60 90ฝั่งนี้คือไซน์ฝั่งนี้คือ cos 0 30ถ้า30ก็คือ root นิ้วส่วนสองใช่ป่ะไซน์ก็คือ root หนึ่งส่วนสองแล้วถ้า cos ก็คือ root สามส่วนสองอะไรเงี้ย
เปิดช่องใหม่ปะ
ไม่
เปิดช่องไป
แต่เธอหนึ่งสองสามสี่
ถ่ายเดี๋ยวมันคือเป็นหาค่าเลยนะหามุม
หาใช่ก็คือเอาใช่เอามุมอะมาเทียบเพื่อหาระยะแต่พอแบบมาอยู่ในทางวิศวะแล้วอะจะหาแรงเธอตีตรงๆอย่างเงี้ยก็คือค่าหนึ่งแต่ถ้าเธอตีด้วยมุมองศาเท่านี้ค่ามันก็จะเปลี่ยน
วัด ขนาดมุมใช่ปะ
아니고
อืม
밀고 당기는 게 내 스타 일도 아니고
แต่เล่นตัวเนี่ยนะ เฮ้ยอันนี้เลิศ
알아보다 말 거면 눈을 펄펄 질러 좀 제발 나 각자 시간에 끝낼 시 간에
ง่วงเห็นไหมเรียนวิทย์แล้วง่วง
Better make a move.
Love ain't a science
ฮานายอนคือแบบเด็กมากอะ
Try to be your
เนี่ยจิฮโยผมยาวเท
맘이 가는 대로
อ่ะอ่ะ
몸이 시킨 대로 What
What
you waiting for? 생각이 많아
แต่ชุดมันก็มีความแบบ
문제야 문제
ชุดมันก็มีความแบบเหมือนเอาสองชุดมารวมกันอีกอยู่ดีอะมัน feel แบบ
เลิกมองชุด TWICE ตั้งแต่หลายๆบั้มที่ผ่านมาแล้วไม่ต้องคิดมากมันเป็นสไตล์ TWICE แหละแล้วดูนะเก้าคนไม่ได้มาเลยทางเดียวกันเลย
จริง
อันนี้เหมือนมันเอาสไตล์การแต่งตัวที่เป็น formal ที่เป็นทางการอะมาใส่สีเปลี่ยนสีโทนสีใหม่
อืม อือหือ
เห็นไหมอันนี้มันคือเหมือนเป็นเสื้อสูทใช่ป่ะแต่มาย้อมสีฟ้าสีชมพู
อืม อืม เขาอาจจะต้องการสื่อเหมือนในเพลงที่เขาบอกไงว่าแบบอย่าไปมีอะไรให้มันเป๊ะเหมือนกับสูตรอะ
อะไรเงี้ย ใช่
อืม
อย่าให้ทุกอย่างมันเป๊ะเหมือนกับสูตรวิทยาศาสตร์ทุกอย่างมันก็คือต้องแบบออกนอกกรอบได้
ใช่ relax บ้าง
ใช่
เออความรักอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยเออ
ก็เหมือนแฟชั่นนี่ก็สามารถดัดแปลงได้เนี่ยเอามาทำเป็นเกาะอกคนนี้
เออ เอาจริงๆมันคือแฟชั่นแหละแต่แค่เป็นแฟชั่นที่เราเข้าไม่ถึงแค่นั้นเอง
เออ
เข้าใจไหมมันก็คือแฟชั่นไงอีก5 ปีข้างหน้าคนอาจจะใส่แบบนี้หมดเลยก็ได้
เออเออ
ใช่ใช่ใช่
ใครจะไปรู้แฟชั่นอ่ะเออ
อืม
내 시간에 Better make a move.
อันนี้โอเคอยู่อันนี้ชุดนี้สวยชุดนี้สวย
อืม อันนี้ก็ดูแฟชั่น
อันนี้สวยเอออันนี้สวยอันนี้สวย
อันนี้แฟชั่น
โอ้น่าชุดโมโมะเลย
เนาะ
อ่า
ชุดสีนี้สวยนะเนี่ย
เขานิยมเอาไอ้อีพวกย่อยๆอะไรอย่างงี้เนาะ ทำเป็นชุด อ่าอืม
ภาพเนี้ยหนังเรื่องอะไรนะมีหนังดิสนีย์เรื่องหนึ่งจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนอ่ะจะมีเส้นอยู่ในตัว
อืม
แล้วเส้นอ่ะจะเป็นตัวบอกอารมณ์คดเคี้ยวเส้นตรงเส้นโค้งอะไรเงี้ยมันจะเป็นการบอกอารมณ์ของคนได้อะไรเงี้ยเออ
แล้วก็จะเน้นกรอบของภาพเนาะเฉพาะกรอบ
ใช่ ซึ่งมันสื่อถึงทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ emotional ได้ตัวเส้นอ่ะ
รักก็คือง่ายๆไอ้เจนเนี้ยใช่
เออ
มีความแบบ นักวิทยาศาสตร์อะ
แล้วก็แบบลูกๆ TWICE ลูกๆวันทั้งหลายมานั่งฟังอะไรอย่างเงี้ย
เขียนโมโมะ
ก็แต่เขาไม่ครบป่ะตอนเต้นอ่ะ
ใช่มันไม่มีจองยอน
อ๋อไม่มีจองยอนตอนเต้นอุ้ยแต่ปกติ
อืม
MV จองยอนก็มาเต้นด้วยตลอดนี่
สอง MV ก็คือพักอยู่แต่ว่ามาร่วมถ่าย MV ที่แบบเป็นซีนเดียวอะไรเมื่อกี้ เนี่ยอันนี้มาถ่าย MV
แต่เขาก็เว้นที่ไว้เนาะเขาไม่แบบมีโซนของเขาอยู่เนาะ
อืม จองยอนอืมเลิศ
ป่าป่าอ่ะดีอ่ะสำหรับฉันฉันว่าความรู้สึกส่วนตัวสำหรับฉันก็
อ่ะพอฟัง อืม
ฟังสองรอบก็ยังโอเคอยู่นะก็โอเคมีความอินเตอร์มีความอินเตอร์แล้วก็มีความแบบน่ารักน่ารักแต่
อืม
อืม
สำหรับฉันฉันว่าฉันชอบ TWICE ในเวอร์ชันที่แบบเต้นแรงๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มันเหมือนฟังแบบจบไปรอบเดียวอะ
เออเออเออ
จบจบไปมันไม่มีอะไรภาพจำแบบเหมือนแบบ The Feel Boy Boy อะไรอย่างเงี้ยมันมีสิ่งที่แบบมันไม่มี
ใช่
อืม
ท่อนติดหูอะสำหรับฉันนะ
และ MV สำหรับฉันฉันว่ามันคือแบบรูปแบบเดิมๆของ TWICE ที่ถ่ายอยู่แล้วอะคือมัน
อืม
อ่ะ
ไม่ได้มีแบบ
อืม
เฮ้ยแต่ทำไมตอนเราดู MV เก่าๆเราไม่รู้สึกแบบนี้เนาะใช่ไหมเพิ่งมารู้สึกตอนเราดู
อืม
MV เก่าๆแล้วเขาก็ใช้เทคนิคเดิมๆนะแต่ว่ามันมีความว้าวในเรื่องของแบบฉากเรื่องของอะไรที่แบบ
ลุ้นกันลุกเนี่ยที่ฉันตอนแรกฉันดูฉันก็ว้าวลุกตอนแรก
เออ อืม
สักพักก็เออว่ะมันเป็นแบบ pattern เดิมหน่อย
อืม
อืมอืม
นะคะ JYP ค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ
Leader in Entertainment
จริงอีดอก พัฒนาได้ทุกอย่างยกเว้น MV กับ CG
<laughs>
อันนี้ขอแบบตีหน่อยดู TWICE มาหลายรอบแล้ว นั่นแหละ มันเป็นภาพเดิมอย่างที่เธอพูดอ่ะโอ้แบบคาดหวังโอ้อัลบั้มเท่าไหร่นะอัลบั้มเต็มปะ
อืม สามแล้วอะ
สามแล้วอีดอก <laughs> มึงอายุวงเท่าไหร่นี้แล้ว แม่แม่เขาก็ต้องแบบเฉิดฉายในวงการได้แล้วให้แบบ
จริง
up skill แบบหน่อยๆละกัน
มีแต่แฟนคลับที่ผลักดันค่ายก็คือเอาไปก่อนอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้ป่ะ
จริง อืม
เพลงเก่าๆที่เราเคยฟังอ่ะเราชอบมากกว่าแต่อันเนี้ยยังไม่บอกว่าไม่ชอบคือขอเวลา
อืม อาจจะต้องไปตก
ซึมก่อน
เออเออจริง
ตะกอน
ขอเวลาซึมซับก่อน
จริงจริงจริง
แน่นอนเออก็จริง
เออบางทีมันอาจจะ get
Why so serious เขาบอกอ่ะต่อไปจะไปดูรายการพี่คิมอันต่อไป
ใช่ใช่
แบบ stage นะคะ เป็นเวอร์ชัน fancam
เอาเหรอ
หัวใจแล้วแบบ
เออเปิดดี
아인슈타인도 아 니 고 왜 그렇게 각을
ไอซ่า
เอ้า
เออโซนเขาสวยนะ
เขาก็มาเต้นนี่
เออ ใช่จองยอนมาเต้น
เออจองยอนมาเต้น
아인슈타인도
แต่เขาเป็นคนเปิดเลยนะ
ใช่
그렇게 각을 재
ชุดจองยอนอ่ะ มันไม่ส่งเสริมเขาเลยอ่ะไม่รู้อธิบายไม่ถูก
ใช่
아인슈타인도
แต่ชอบลายเต้นที่แบบซ่อนคนซ่อนอะไรเงี้ย
อืม
각을 재
สวยดี
도 아니고 밀고 당기는 게 내 스타일은 도 아니고
น่ารักเนาะ
เนาะ
알아보다 말 거면 눈에 불빛이 남아 존재봐 생각이 나
อะไรอ่ะ <laughs> อ่อนช้อย
บินบิน
ว้าว ว้าว
เออนี่สวยสวย
Better make a move. Love ain't a science, you need no license. 머릿속 대고 고민할수록 minus.
จะพยายามจิ้มจิ้มชี้ชี้ตลอดเลยเหรอ
อืม อ่ะ
เอานี้ก็ผมสั้นนี่
ผมสั้นละ <laughs> เพิ่งแบบว่าผมยาวไปแบบ
What you waiting for? 그래 뭘 알아내서 그동안
อืม
ซีนข้างหลังอะสวยกว่าใน MV อีกอะ ฉากข้างหลังเออควรไปอยู่ใน
เสียดาย
MV
เน้น CG เอาไง
อืม
연구해봤자 이런 식이면 failure. 그 고민하고 결국은 내 맘은
ป้าแต่ป้าสวยสุดละ ป้าคือสวยมาก
นี
ว้าว่
머릿속만
อ๋อท่านี้ไง
เขาพยายามทำให้เหมือนแขนกลเนาะ
เอ
อ่
เหมือน robot อะ
อ
าหุ่นยนต์
<laughs> น้องเล็กหลุดธีมอะ
ซีพีโอคือ
เจียโยคือแบบเซ็กซี่เวอร์
อ่ะ
What you waiting for?
อ๋อ
You got a crush on me. You got a far from me.
เพลงนี้คือเล่นหมุนเล่นอะไร
beat เท่ากันทั้งเพลงเลยเนาะ
เออ
มันไม่แบบไม่มีแบบ ว้าวขึ้นมาเลยอะ
เสียดายนิดนึง
อืม
รู้สึกว่าเพลงนี้เบาอ่ะ ในความ
เหมือนเป็นเพลงตอนผับเปิดอะ
เออ ซึ่งปกติทำไมคือต้องเป็นเพลงตอนเมาแล้วอะ
อืม
แต่ก็โอเคนะ
แต่ก็ได้แหละก็ได้แหละมันก็อีกเสน่ห์อีกรูปแบบหนึ่ง ทำอะไรใหม่ๆบ้าง เฮ้ยเต้นไม่ทันเหรอเมื่อกี้
แต่พูดถึงเพลงฟังง่ายแบบถึงแบบ
อืมฟังบนรถอาจจะได้อยู่
เออ
เจอวี่ What you waiting for
เออเริ่มเข้าหูแล้วนะ
เออแล้วถ้าออกกำลังกายส่วนน่องเนาะ
เออรอเนี้ย โอ๊ยจริตเดินมีนา
โอ้ยโอ้ย เออเว้ยแรงมาก
เธอดูโฟกัสฝั่งมินาใช่ไหม
เออ
ฉันให้โฟกัสโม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 
เธอฟังฝั่งนี้เหรอ
and friend นี่สามคนนี้
โอ้โห สะโพกนางคือเลิศ เออ
แต่ถ้าเต้นเขามีความสวยโอ้ย ขี้เล่น
เอา <laughs> ป้าไปเลยอ่ะ สำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แย่แต่ชอบน้อยกว่าเฉยๆอะเออให้แค่นี้เลยใช่แล้วแต่คนแล้วแต่คนคือ
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
feel แบบมันไม่ได้แย่เลยนะชอบไหมชอบไหม
ฮะ ก็
ส่งไปส่ง
ชอบดิ ล่าสุดสอนสุดใส่คอนแทนอะชอบไหมล่ะ
เออใครคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาบอกว่าชอบลุค TWICE ลุคนี้หรือเปล่านะ
เออคุยกันได้ทุกคนแบบลองแลกเปลี่ยนกันว่าแบบเออยังไงอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้เก่งหรอกแค่แบบความรู้สึกจริงๆโอเค
ใช่
feeling ล้วนๆ
จริง The Feel ล้วนๆอ่ะสนุกมากครับทุกคน
다음 과목은 뭐야? So what's the next class?
อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ
이런 식이면 failure. 또 단위로 바뀌어대는 내 맘은 뭐 from 내 것. 넌 생각이 많아. 문제야 문제. 머릿속만 들여다보면 뭐해.